สวัสดีค่ะ Life Plus Channel นะคะ วันนี้ Life Plus Channel มีเรื่องราวเกี่ยวกับชาดก 500 ชาติมาฝากกันนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอรรถกถาชรูทปานชาดกค่ะ เป็นเรื่องที่ว่าด้วยขุดบ่อได้ทรัพย์กลับพินาศเพราะขุดเกินค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมารับชมกันเลยนะคะ วันหนึ่งที่เมืองสาวัตถีมีกลุ่มพ่อค้าเที่ยวตระเวนซื้อข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เพื่อออกเดินทางไปค้าขายที่ต่างแดน แต่ก่อนจะออกเดินทางนั้น ได้นิมนต์พระตถาคตก่อนถวายข้าวปลาอาหารแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพเจ้าจะต้องออกเดินทางไกลไปค้าขาย ไม่รู้ว่าเมื่อใดพวกกระผมจะกลับมาถึง ถ้ากระผมกลับมาขอนิมนต์ท่านอีกครั้งนะขอรับ พระตถาคตทรงตอบว่าได้สิ ขบวนเกวียนพ่อค้าค่อยๆขับเคลื่อนออกจากตัวเมือง มุ่งสู่จุดหมายปลายทางไปยังต่างแดน ระหว่างการเดินทางนั้นสภาพอากาศร้อนอบอ้าว ไม่มีแม้แต่สายลมที่จะพัดผ่านให้ผู้คนที่กำลังเดินทางนั้นชื่นใจเลยแม้แต่น้อย ท้องฟ้าสีครามสด ชวนให้คนมองชุ่มชื่นจนต้องเอ่ยชม ช่างแตกต่างกับกลุ่มพ่อค้าที่กำลังนั่งอยู่บนเกวียน มือใหญ่ๆปาดเหงื่อที่ไหลจากโคนผมหยดแล้วหยดเล่า ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงแม้แต่น้อย คอแห้ง คำที่ผุดขึ้นในห้วงความคิดก่อนควานหาน้ำในเกวียนของตนมาดื่มกิน อ้าว หมดแล้วเหรอ ก่อนตะโกนบอกผู้นำขบวนว่า ท่านน้ำหมดแล้ว อย่างนั้นหรือ แถวนี้ก็ไม่มีหมู่บ้านด้วย ลองหาบึงก่อนแล้วกัน หัวหน้าขบวนเอ่ย สายตาพลันสะดุดเข้ากับบ่อน้ำขนาดเล็ก ที่อยู่ไม่ไกลจากทางสัญจรเท่าไรนัก นั่นไงบ่อน้ำ ก่อนจะพาเกวียนไปหยุดอยู่ข้างๆบ่อน้ำ บรรดาพ่อค้าต่างวิจารณ์กันว่า เล็กขนาดนี้คงไม่พอหรอก พวกเรามีหลายสิบคน สงสัยคงต้องขุดบ่อให้กว้างขึ้นสักหน่อย ปึก ปึก เสียงจอบดังเป็นระยะระยะ ปากบ่อที่เคยแคบก็กลับค่อยๆกว้างขึ้น แต่สิ่งที่ปรากฏขึ้นนั้นไม่ใช่น้ำที่ทุกคนคาดหวัง แต่เป็นอัญมณี ปรากฏแก่สายตาทุกคู่ นั่นอัญมณีไม่ใช่เหรอ สีหน้าพ่อค้าต่างดีใจ ก่อนจะรีบขนขึ้นรถ แล้วเดินทางกลับเมืองอย่างรวดเร็ว ณ นครสาวัตถี ต่างพากันนิมนต์พระตถาคต ก่อนถวายทาน ก่อนเล่าที่มาของสมบัติ พระศาสดาทรงตรัสว่า เพราะพวกท่านรู้จักพอในชาตินี้ เลยรอดชีวิตมาได้ เมื่อชาติที่แล้ว พวกท่านสิ้นชีพเพราะสมบัติเหล่านี้ ยังไงหรือเจ้าข้า ช่วยเล่าให้พวกกระผมฟังหน่อยได้ไหม บรรดาพ่อค้าต่างอ้อนวอนพระศาสดา จนท่านต้องยอมเล่าให้ฟังดังนี้ ในอดีตกาล สมัยพระเจ้าพรหมทัตทรงครองราชสมบัติในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดเป็นบุตรของพ่อค้า เมื่อเติบใหญ่ทางครอบครัวให้พระโพธิสัตว์รับหน้าที่หัวหน้าพ่อค้าแทนตน ลูก ตอนนี้พ่อก็แก่มากแล้ว คงจะไม่ได้ขับเกวียนค้าขายเหมือนแต่ก่อน อีกอย่างลูกก็พร้อมไปด้วยประสบการณ์ คุณสมบัติต่างๆแล้ว พ่อคิดว่าเวลานี้เหมาะกับเจ้าแล้ว อีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้า กลุ่มพ่อค้าจะออกเดินทางไปค้าขาย เมื่อถึงตอนนั้นเตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะลูก ครับท่านพ่อ จากนั้นพระโพธิสัตว์ตระเวนซื้อสิ่งของ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริโภค อุปโภค บรรทุกจนเต็มเกวียน ก่อนจะพากลุ่มพ่อค้าออกเดินทาง ขบวนเกวียนนับร้อยเคลื่อนออกจากเมืองพาราณสี กลุ่มพ่อค้าควบรถม้าวิ่งไปตามทางถนนลูกรัง เข้าเขตชนบทแล้วสินะ หนึ่งในพ่อค้ารำพึง พื้นสีน้ำตาลอมแดงเต็มไปด้วยหินกรวดกระจัดกระจายเต็มท้องถนน แสงแดดไม่แม้จะแผ่วลงเลยสักนิด พ่อค้าฝั่งหัวขบวนหยิบขวดน้ำขึ้นมาจิบกิน แต่ภายในกระบอกไม่มีน้ำสักหยด ชิ หมดแล้วเหรอ เสียงพ่อค้าสบถด่าอย่างหัวเสีย หัวหน้าหัวหน้า น้ำที่จัดเตรียมมาหมดแล้ว ท่านช่วยหาแหล่งน้ำหน่อยสิ พ่อค้าหัวขบวนตะโกนบอก พระโพธิสัตว์รับคำ ใช้สายตาสอดส่องหาแหล่งน้ำใกล้ๆ ผ่านไปไม่นาน บึงน้ำขนาดเล็กก็ปรากฏขึ้น ก่อนพระโพธิสัตว์จะนำขบวนเกวียนมาหยุดอยู่ข้างๆบึงขนาดเล็ก พวกท่าน เราจะหยุดเกวียนที่นี่ก่อน กินข้าวปลาอาหารให้เรียบร้อย แล้วถ้าใครไม่มีน้ำสามารถมาตักที่บึงตรงนี้ได้เลย จากนั้นบรรดาพ่อค้าต่างก็ทำภารกิจของตน หัวหน้า มีอะไรหรือ ท่านว่าน้ำจะพอกับพ่อค้าทุกคนหรือ พวกเรามากันเป็นร้อย บึงนี้เล็กนิดเดียว เออ ก็จริง ถ้าอย่างนั้นเมื่อกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกคนขุดบึงตรงนี้แล้วกัน บรรดาพ่อค้าต่างพากันใช้จอบเสียม ขุดบึงน้ำให้ขยายขึ้น ปึก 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 เสียงจอบกระทบดังขึ้นเป็นระยะระยะ ก่อนจะเกิดเสียงตะโกนโวยวายของพ่อค้าคนหนึ่ง เฮ้ย นี่มันเพชร ก่อนคว้าก้อนเพชรเม็ดใหญ่ ใช้มือลูบคลำไปมา ช่างน่าอัศจรรย์ใจจริงๆลูกพี่ เพชรเป็นกิโลกิโลเต็มไปหมดเลย บรรดาพ่อค้าต่างก็กรูกันเข้ามา โอ้จริงด้วย เอ๊ะเรารวยแล้ว บรรดาพ่อค้าต่างตะโกนโห่ร้องด้วยความยินดี ก่อนจะใช้จอบขุดอย่างบ้าคลั่ง ข้าเจอแล้ว ข้าก็เจอ ข้าก็เหมือนกัน ผ่านเวลาไปหลายชั่วโมง หัวหน้าพ่อค้าตะโกนบอกทุกคน หยุดเถอะ เราเก็บเพชรแล้วกลับเมืองเถิด แค่นี้ก็อยู่แบบสบายๆไปทั้งชีวิตแล้ว ไม่อะพวกเราไม่กลับ อยากกลับก็กลับไปคนเดียวสิ ท่านนี่โง่หรือเปล่า เจอขุมสมบัติใหญ่ขนาดนี้ พวกเราต้องขนเพชรไปได้ให้มากที่สุด สายตาของพ่อค้าคนพูดเกิดประกายแสงจ้า จับจ้องมายังใบหน้าพระโพธิสัตว์ หัวหน้าพ่อค้าได้แต่ถอนหายใจ ท่านนี่โลภจริงๆ เคยได้ยินไหม โลภมากมักเป็นภัยกับตัว ไร้สาระนะท่าน ปึก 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 เสียงขุดดังสะท้อนไปทั่วทั้งผืนน้ำ พญานาคที่อยู่ด้านล่างกำลังหลับสบายถึงกับสะดุ้งโหยง เฮ้ย เสียงดังมาจากไหนเนี่ย ก่อนจะลุกขึ้นเดินหาที่มาของเสียง ใครกันที่ทำเสียงอึกทึกคลึกโครมเช่นนี้ ก่อนพญานาคจะเจอเข้ากับต้นตอของเสียง ภาพที่ปรากฏตรงหน้าก็คือ ปราสาทของตนกำลังพัง ยอดที่เคยประดับประดาไปด้วยเพชรนิลจินดา กลับหลุดหายไป ใครมันบังอาจทำลายปราสาทของข้า เสียงเหี้ยมตะโกนลั่น ก่อนใช้จมูกพ่นลมอย่างสุดแรง ส่งผลให้น้ำในบึงที่เคยเงียบสงบกลับเกลี้ยกล่อม พร้อมจะฉุดกระชากทุกสรรพสิ่งสู่ประตูนรก อ้า เสียงร้องโหยหวนดังขึ้น ร่างพ่อค้าถูกฉุดกระชาก ก่อนจะขาดสะบั้นกระจัดกระจายไปตามทิศทางต่างๆ คนที่เหลือรอดทิ้งจอบทิ้งเพชรวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอย่างไม่คิดชีวิต คลื่นยักษ์เข้าจู่โจมอีกครั้ง พัดร่างพ่อค้ากระแทกกับหินแหลม โครม เสียงกัมปนาทดังกึกก้องไปทั่วป่า แรงประทะทำให้บรรดาพ่อค้าทั้งหมดถึงกับสิ้นชีพลงในบัดดล มันเกิดอะไรขึ้น พระโพธิสัตว์ที่ยืนดูเหตุการณ์ทั้งหมดถึงกับตะลึงพลึงเพลิด เหงื่อไหลซึมทั่วร่างกายก่อนทรุดลงกับพื้น แต่สิ่งที่ทำให้พระโพธิสัตว์ตะลึงยิ่งกว่าก็คือพญานาคตัวใหญ่ๆลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำปรากฏขึ้นตรงหน้า ทั้งหมดที่ท่านเห็นคือฝีมือของข้าเอง เพราะพวกเขาไม่รู้จักพอ ขุดจนเศษดินตกไปยังวัง ส่วนท่านข้าจะไม่เอาความ เนื่องจากท่านรู้จักคำว่าพอประมาณ ไม่งั้นก็คงกลายเป็นศพเหมือนดังกลุ่มคนพวกนั้น ส่วนอัญมณีทั้งหมดข้าให้ถือว่าเป็นคำขอโทษที่ทำให้ตกใจ จากนั้นพญานาคช่วยขนเพชรทั้งหมดขึ้นเกวียนแล้วกลับเมืองพาราณสี พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว เป็นผู้ตรัสรู้ยิ่งเองได้ตรัสคาถาเหล่านี้ว่า พ่อค้าทั้งหลายผู้มีความต้องการน้ำพากันขุดบ่อน้ำเก่าได้แร่เหล็กแร่ทองแดงดีบุกตะกั่วแก้วมณีเงินทองแก้วมุกดาและแก้วไพฑูรย์เป็นอันมากแต่พ่อค้าเหล่านั้นไม่ได้ยินดีด้วยกับทรัพย์นั้นพากันขุดลึกยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นลงไปในบ่อน้ำมันมีพญานาคที่มีพิษร้ายแรงมีเดชได้ฆ่าพ่อค้าเหล่านั้นเสียด้วยเดชแห่งพิษ เพราะฉะนั้นบุคคลพึงขุดบ่อน้ำเถิดแต่ไม่ควรขุดให้ลึกเกินไปเพราะบ่อที่ขุดลึกเกินไปเป็นของลามก ทรัพย์ที่พวกพ่อค้าได้แล้วด้วยการขุดก็พินาศไปเพราะการขุดลึกเกินไป พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วจึงทรงประชุมชาดกว่า พญานาคในกาลนั้นได้เป็นพระสารีบุตรในบัดนี้ส่วนหัวหน้าพ่อค้าเกวียนคือเราตถาคตฉะนี้แล ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับชาดกเรื่องอรรถกถาชรูทปานชาดกชาดกว่าด้วยเรื่องขุดบ่อได้ทรัพย์กลับพินาศเพราะขุดเกินค่ะ ค่ะถ้าถูกใจยังไงก็ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะทาง Life Plus Channel จะได้มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้กับทุกๆท่านชมกันอีกนะคะขอบคุณค่ะ